พี่ดอลฟินคะ เรื่องราวความสำเร็จของลุงมี และชุมชนของท่านยังคงดังก้องอยู่ในใจโลมาเลยค่ะ มันสุดยอดมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน โลมาก็อดคิดไม่ได้ว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง มีโอกาสที่เรือที่ชื่อว่า สหกรณ์จะล่ม หรือเดินไปในทางที่ผิดบ้างไหมคะ มีอะไรที่เราในฐานะสมาชิก ต้องคอยระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่แสดงถึงความใส่ใจและความเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงเลยนะน้องโลมา ขอบคุณที่ถามคำถามนี้ครับ เพราะดาบทุกเล่มย่อมมีสองคม สหกรณ์ที่เปี่ยมด้วยคุณประโยชน์ก็มีความท้าทายและจุดเปราะบางเช่นกัน การที่เราจะก้าวขึ้นเรือลำนี้ เราต้องรู้จักเกราะป้องกันตัวไว้ด้วย
เกราะป้องกันหมายถึงอะไรบ้างคะ
เกราะป้องกันชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความโปร่งใสและธรรมาภิบาลครับ ลองจินตนาการว่าเรือสหกรณ์ของเรามีกัปตันและทีมงาน คือคณะกรรมการที่เราเลือกมากับมือ ทุกอย่างดูเหมือนจะดี แต่ถ้าเราในฐานะเจ้าของเรือมัวแต่นั่งเล่นในห้องพักผู้โดยสาร ไม่เคยขึ้นไปดูบนสะพานเดินเรือ ไม่เคยดูกล่องดำไม่เคยตรวจเช็คเส้นทางเดินเรือเลย จะเกิดอะไรขึ้น
ก็อาจจะเกิดปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ กัปตันอาจจะแอบเอาเรือไปรับจ้างส่วนตัว หรือขับเรือออกนอกเส้นทางเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ได้ค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือความเสี่ยงข้อแรกครับ การที่สมาชิกไม่ตื่นตัวและไม่เข้ามามีส่วนร่วม สมาชิกทุกคนจึงต้องสวมวิญญาณเป็นผู้ตรวจสอบครับ ต้องขยันไปประชุมใหญ่เพื่อรับฟังรายงาน กล้าที่จะยกมือถามคำถามที่สงสัยในงบดุล ติดตามข่าวสาร และช่วยกันสอดส่องการทำงานของคณะกรรมการอย่างใกล้ชิด เพราะสหกรณ์คือสมบัติร่วมกันของเราทุกคน ไม่ใช่ของกรรมการคนใดคนหนึ่ง การตรวจสอบที่เข้มแข็งจากสมาชิกนี่แหละ คือเกราะที่ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้ดีที่สุดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พลังของสมาชิกไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แต่คือการติดตามและตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนี่เอง แล้วมีเกราะชิ้นอื่นอีกไหมคะ
มีครับ และเป็นเกราะที่ต้องสร้างตั้งแต่ก่อนจะออกเรือเลยนะ นั่นคือการเข้าใจหลักการและวิธีการครับ ลองคิดดูนะ ถ้าน้องโลมาอยากจะเข้าร่วมทีมบาสเกตบอล แต่ไม่เคยเรียนรู้กติกา ไม่รู้วิธีการเล่น ไม่รู้หน้าที่ของตำแหน่งตัวเองในสนามเลย จะเกิดอะไรขึ้น
โลมาก็คงจะวิ่งมั่วไปหมดในสนาม อาจจะทำผิดกติกาโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะกลายเป็นตัวถ่วงของทีมไปเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือภาพของสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในสหกรณ์โดยที่ยังไม่เข้าใจกฎกติกาของบ้านตัวเอง ไม่เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของสมาชิก ไม่เข้าใจว่าสหกรณ์ทำงานอย่างไร ดังนั้นสหกรณ์ที่ดีจึงมีหน้าที่สำคัญในการ ให้การศึกษาและฝึกอบรมสมาชิกใหม่และสมาชิกปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เล่นทุกคนในสนาม รู้กติกา และเล่นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อเป้าหมายของทีมนั่นเอง
ใช่เลย เพื่อให้สมาชิกรู้ว่า 1 คน 1 เสียงมีค่าแค่ไหน รู้ว่าเงินปันผลกับเงินเฉลี่ยคืนต่างกันอย่างไร และรู้ว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบอะไรได้บ้าง เมื่อสมาชิกทุกคนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง พวกเขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ และเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ใครก็ตามฉวยโอกาสจากความไม่รู้ของพวกเขาได้
ขอบคุณมากค่ะพี่ดอลฟิน วันนี้โลมาได้มุมมองที่ครบถ้วนจริงๆค่ะ การเป็นสมาชิกสหกรณ์ไม่ได้มีแค่ด้านที่สวยงามของผลประโยชน์ แต่ยังมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ที่จะต้องช่วยกันดูแล ปกป้อง และพัฒนาบ้านของเราหลังนี้ ให้แข็งแรงและโปร่งใสอยู่เสมอ
ยินดีมากครับน้องโลมา ความท้าทายเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังที่แท้จริงของสหกรณ์ไม่ได้อยู่ที่เงินทุนหรือขนาดของกิจการ แต่อยู่ที่คุณภาพของสมาชิกที่ตื่นตัว มีความรู้ และพร้อมที่จะทำหน้าที่เจ้าของบ้านอย่างเข้มแข็งครับ